สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือ2สภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับเราจะได้เป็นรถ TOYOTA YARIS ครับผมคันนี้รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้รถปี 2017 ตัว G ตัวท๊อปเลยนะผม สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาตัวรถไม่แพง 297,000 บาทคันนี้ผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับไป โอเคตัวรถสีขาวนะครับผม ล้อแม็กมาจากโรงงานเป็นลายตัวนี้เลยนะผมเป็นรุ่นตัว G นะครับ ยาง Pirelli นะครับผมตัวนี้ได้ยางปี 2023 นะครับสายยาง 185/60 R15 นะครับผมล้อแม็กขอบ 15 ดอกยางอีกสัก 3 ปีได้นะครับผมค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคเลยตัว G ได้คมหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผมมีไฟตัดหมอกข้างใต้เลขทะเบียน6กไก่กไก่5320ครับ ไปดูรอบๆกันเลย ยาริสจะเป็นรถ5ประตูนะครับ เน้นขับประหยัดน้ำมันนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง มีเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับผมเวลาถอยใกล้ๆชนจะมีเสียงร้องเตือนนะครับผม เป็นรุ่นตัว G ก็จะมีตัวนี้นะครับผมเขียนตัว G แบบนี้นะ โอเคครับกุญแจเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเวลาเราล็อกปลดล็อกเราก็สามารถกดที่ปุ่มตัวนี้ได้นะครับกุญแจก็คืออยู่ที่ตัวอย่างเดียวพอนะครับแล้วก็เวลาสตาร์ทนะครับผมเข้ามาในตัวรถเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมเขาจะสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะครับแบบนี้เลย เจ้าของเดิมใช้มา 148,366 กิโลเลขไมล์ 140,000ก็ถือว่าใช้งานมา ไม่เยอะนะครับผมปกตินะครับผมตัวนี้ตัว G จะมีถุงลมคู่หน้าด้านคนขับครับผมด้านคนนั่ง มีเบรก ABS นะครับผมตัวแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับผมเห็นปะปรับองศาได้นะครับผม23 24 25นะครับแบบนี้เลยนะครับ โอเคเลยวิทยุมาจากโรงงานเป็นแบบนี้ครับผมใส่ CD ด้านบนนะครับเสียบแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผมเสียบ AUX ได้นะผม 3.5 มิลเนี่ยนะครับ ตัวนี้ตัวเกียร์เขาจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผมมี ตัวนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือได้นะครับ <coughs> ตำแหน่งเบรกมืออยู่ตำแหน่งนี้เลย ฝากระโปรงด้านหน้าเวลาเปิดดึงตรงนี้ครับ ตัวนี้กระจกหูช้างเป็นระบบไฟฟ้านะผมปรับพับปรับหุบได้นะผมตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟตัดหมอกครับอยู่ตรงนี้นะโอเคเลย เวลาปิดแอร์รุ่นนี้ก็กด off ตรงนี้นะครับผมเวลาเปิดกด auto ตรงนี้ได้เลยนะผมเห็นไหมปรับโหมดได้นะผมปรับแอร์ลงเท้าได้ปรับ แอร์ด้านหน้าได้ ภายในนะครับผมแบบนี้เลยเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำ ภายในดำหลังคาดำนะครับเห็นไหม ไอตัวนี้ยังไม่ได้ลอกเลยเห็นปะ ไอบังแดดเนาะ test ไฟด้านบนนะครับผมด้านหน้าติดปกติ กระจกไฟฟ้า4บานครับผมบานคนขับปรับออโต้มีเซ็นทรัลล็อกมีตัวล็อกกระจกครับผม ฝาน้ำมันเวลาเปิดอยู่ตรงนี้นะตำแหน่งนี้นะครับน้ำมันเติม91โซฮอล์95โซฮอล์ E20 นะครับ ด้านหลังนะครับผมเบาะด้านหลังนะครับเบาะหนังก็คือทำความสะอาดง่ายครับมาดูด้านท้ายครับเปิดฝาท้ายรุ่นนี้แตะตรงนี้เรายกขึ้นได้เลยนะครับ ตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นเปล่า สวยเดิมนะผมด้านหลังฝั่งขวาเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูตัวยางอะไหล่นิดนึงครับ ยางอะไหล่ มีมาให้นะครับผมซูมดูเลย นี่เลยนะครับผมยางอะไหล่มีมาให้พวกบล็อกล้ออยู่นี้นะครับผมแม่แรงรุ่นนี้จะอยู่ใต้เบาะคนนั่งฝั่งซ้ายครับมาดูเลย <coughs> แม่แรงมีไหมไม่มีเดี๋ยวผมหาใส่ให้นะครับผมแม่แรงไม่มีนะครับ เดี๋ยวหามาเติมให้นะ โอเคมาดูเครื่องยนต์กันครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่อง 1,200 4 สูบนะครับ ดูใกล้ๆเลยตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเห็นไหม <coughs> สวยๆแห้งๆเลยนะครับเห็นไหม <coughs> แบตเตอรี่ปี 67 นะครับผมเดือน 11 นะครับ แบตเตอรี่ก็อีกสักปี 2 ปีครับค่อยเปลี่ยนใหม่ ตัวมอก.ตำแหน่งมอก.อยู่ตรงนี้นะครับผมเบ้าโช้คด้านหน้าสวยเดิมนะครับ ไม่เคยโดนชนหนักนะครับผม ตัวเครื่องยนต์เมจิกแต้มเห็นไหม อยู่ครบเลยนะครับ คานหน้าฝั่งขวานะครับผม เห็นไหมสวยเดิมนะครับผม คานฝากระโปรงก็จะมีสติกเกอร์คานหน้าฝั่งซ้ายก็สวยเดิมนะครับผม ตัวรถคือโอเคเลยนะครับ สวยๆรถบ้านมือเดียวนะครับ ภาษีเป็นปี 69 แล้วนะผม 1 มีนา 69 นะครับผมก็สรุปกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้เราจะได้เป็นรถ TOYOTA YARIS นะครับผมเป็นรถเน้นขับประหยัดน้ำมันใช้ได้ทุกวันเลยนะครับผมขับไปส่งเด็กนักเรียนก็ได้ขับไปทำงานก็ดีขับไปเที่ยวก็ได้นะครับผมอัตราการกินน้ำมันของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 19 โลลิตรนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะ ได้รถบ้านมือเดียวผู้หญิงใช้นะผมได้รถ สภาพดีรถพร้อมใช้งานได้รถตัว G นะครับผมตัวรถสีขาวเบาะหนังสีดำนะครับได้รถปี 2017 นะครับผมคันนี้เนี่ยถ้าซื้อเงินสดชำระยอด 297,000 บาทนะผม 297,000 บาทชำระยอดนี้เราแถมโอนให้ฟรีนะครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์คันนี้ใช้เงินออกรถ 1,000 บาทนะผมผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะผมเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมเรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยเลยนะผมอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อกับเราได้ครับผม ก็ได้รถที่ดีไปใช้นะผมใช้ต่อได้ยาวๆเลยแล้วก็เป็นโตโยต้าเนี่ย เครื่องทนอะไรถูกดูแลง่ายนะครับผมก็คือ 5 ปี 10 ปีใช้ต่อได้เลยถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงแค่นั้นเองนะครับผมรถบ้านสภาพดีราคาไม่แพงครับผมโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราคันหนึ่งครับผม